MG ES ราคาพิเศษจะพิเศษขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ล้ออัลลอยสีทูโทนขอบ 17 มาพร้อมขนาด 215/50 R17 ค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ปิดเปิดอัตโนมัติมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน และฟังก์ชัน iSmart Light ค่ะ ไฟท้ายแบบ LED พร้อมกระจกมองข้างแบบ LED ด้วยค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคาที่รองรับน้ำหนักได้ 75 กิโลกรัมค่ะ ภายในดีไซน์หรูมากเลยค่ะ เบาะเป็นสีดำผสมผ้ายีนนะคะ บับนี่ก็ปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คอนโซลกลางออกแบบหรูหรามาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้นะคะวิ่งได้ 412 กิโลนะคะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC ค่ะ จากราคา 959,000 นะคะ ตอนนี้ลดเหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะคะ สามารถเลือกรับฟรีดาวน์ 15% หรือจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% ผ่อนนาน 84 งวด อยากจะซื้อในราคาส่วนลดเต็มๆเลย 160,000 บาทก็ได้นะคะ เลือกรับโปรดีๆแบบนี้กับเบสได้เลยค่ะ ติดต่อเบสจากเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ